เห็นหุ้นร่วงลงมาแล้วอยากจะได้ของดีราคาถูกก็เลยเข้าไปช้อนครับ แต่ผลที่ออกมาก็คือช้อนหักตลอด ขาดทุนและติดดอยวนไปวนมาเล่นยังไงก็ไม่ได้กำไรสักที จนไม่รู้จะจับจังหวะยังไง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูเทคนิคเด็ดในการสังเกตกราฟอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยให้นักลงทุนซื้อหุ้นตอนราคาต่ำหรือช้อนหุ้นได้แบบตรงจุดก่อนจะวิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างกำไร และที่สำคัญครับยังเป็นเทคนิคที่มือใหม่ก็สามารถนำไปใช้ได้ ใครอยากจะช้อนหุ้นราคาต่ำ เจอจุดนี้จากกราฟซื้อหุ้นได้ทันที ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แล้วไปฟังกันครับ
สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูในเรื่องของสูตรเด็ดช้อนหุ้นราคาต่ำเจอจุดนี้ซื้อหุ้นได้ทันทีครับ ใครชอบซื้อหุ้นตอนร่วงลงมาอยากได้หุ้นราคาถูกก่อนลุ้นดีดตัวขึ้นเนี่ยห้ามพลาดเทคนิคนี้เลยครับ เพราะว่ามีความแม่นยำในการทำกำไรสูงมากและที่สำคัญครับ ผมเชื่อว่ามือใหม่ก็สามารถนำไปใช้ได้ ฟังคลิปจบใช้ได้ทันทีครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับ ผมต้องแจ้งข่าวดีให้กับนักลงทุนทุกคนทราบก่อน ตอนนี้ทางช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับ มีการเปิดช่องทาง Membership หรือช่องทางสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะนั่นเองโดยจะมีการอัปเดตคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะลงไปไม่ว่าจะเป็นคลิปในการอ่านกราฟหรือคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านต่างๆและยังได้รับเครื่องหมายดาวแฟนตัวยงติดไว้หลังชื่ออีกด้วยเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือใต้คลิปต่างๆก็จะเห็นคอมเมนต์ก่อนเป็นอันดับแรกๆและยังสามารถนำหุ้นมาช่วยดูกราฟให้ได้อีกด้วยครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นแฟนตัวยงช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นก็สามารถกดสมัครได้ที่หน้าโฮมเพจคลิกตรงปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe รายละเอียดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับโอเคครับแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ
และเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งจากเรื่องของสูตรล่าหุ้นราคาต่ำตามเจ้ามือเปลี่ยนเงินแสนเป็นเงินล้านนั่นเอง ซึ่งผมได้ทำคลิปมาทั้งหมดหกคลิปหกเทคนิคด้วยกัน โดยสามคลิปนะครับผมจะลงแบบสาธารณะให้เพื่อนๆได้ฟังกันนี่แหละ แต่อีกสามคลิปที่เหลือที่เป็นเทคนิคพิเศษ ผมจะอัพลงในช่องแฟนตัวยงเท่านั้นนะครับที่สามารถเข้าฟังได้ เพราะฉะนั้นนะครับใครสนใจฟังคลิปเทคนิคพิเศษต่างๆ ก็สามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่องเพื่อเข้าฟังกันได้เลยนะครับและก็ยังสามารถรับสิทธิพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมสำหรับแฟนตัวยงได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลิปและเทคนิคหุ้นสุดพิเศษที่ผมอัพลงแบบทุกสัปดาห์กันอยู่แล้ว ใครแบบกำลังศึกษากราฟเรียนกราฟอยู่เป็นมือใหม่มือเก่าก็แล้วแต่นะครับ ฝึกใช้ indicator ต่างๆในการจับจังหวะหาจุดซื้อถือขาย มาเรียนคลิปเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมกันได้ มีให้เลือกเรียนหลายคลิปมากในช่องแฟนตัวยง แล้วก็มีให้ลงใหม่ทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ และยังมีคลิปวิเคราะห์หุ้นในบ้านทั้งตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นอเมริกาด้วย ช่วงนี้ผมก็มีไลฟ์สดเฉพาะแฟนตัวยงนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงสี่สิบ แฟนตัวยงช่องก็สามารถนำหุ้นมาผมช่วยวิเคราะห์กราฟทำการบ้านแบบเรียลไทม์กันได้ทุกสัปดาห์ และก็ยังมีคลาสเรียนออนไลน์ด้วยครับเดือนราคาสองคลาสเรียนสดได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่งเรียนที่บ้านได้เลยครับ นี่คือสิทธิพิเศษที่เรามอบให้กับแฟนตัวยงของทางช่อง ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเป็นแฟนช่องครับ ก็ไม่ได้มากมายอะไรเลยครับ เดือนละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดครับ เดือนละแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้น คือเอาง่ายๆกาแฟแก้วเดียวต่อเดือนครับ แทบไม่ต้องคิดเยอะเลย ยังไงก็คุ้มเกินคุ้มแน่นอนครับ ใครสนใจเนาะมาร่วมจอยกันได้นะครับ เจอปุ่มจอยปุ่มสมัครตรงใต้คลิปหน้าช่อง ก็กดสมัครได้เลย หรือกดตรงลิงก์ผมแปะไว้ให้ ตรงรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างก็ได้ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ส่วนเนื้อหาหลักในคลิปนี้เนี่ย ก็จะพาทุกคนครับมาดูในเรื่องของการช้อนหุ้น คือตอนที่หุ้นร่วงลงมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีนักลงทุนบางประเภทเนาะที่อยากจะเข้าไปซื้อตอนหุ้นร่วงลงมา หวังจะได้ราคาต่ำก่อนมันดีดตัวกลับขึ้นไปครับ แต่โดยส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือช้อนปุ๊บนะครับหุ้นร่วงลงต่อ ช้อนแล้วก็ร่วงลงต่อนะครับ ขาดทุนตลอด สุดท้ายเล่นไปเล่นมาก็ติดดอยกันยาวๆ หรือบางคนนะครับ พอขายปุ๊บหุ้นกระดีดตัวขึ้นใส่หน้าเฉยเลย จับจังหวะทำกำไรไม่ได้ครับ เล่นไปเล่นมาก็ไม่มีกำไรเลย ไม่รู้ว่าจะหาจังหวะช้อนหุ้น ซื้อหุ้นราคาต่ำแบบมั่นใจทำกำไรได้ยังไง ผมก็มาแชร์เทคนิคอย่างหนึ่งเนาะที่บอกได้เลยว่าสามารถช่วยนักลงทุนครับ ช้อนหุ้นช่วงราคาต่ำนี่แหละ ก่อนวิ่งขึ้นได้แบบตรงจุดแล้วก็มีโอกาสทำกำไรสูงมาก แต่ก็ต้องบอกทุกคนนิดนึงนะครับว่า ไม่มีใครทราบนะครับว่าหุ้นเนี่ยมันจะดีดตัววิ่งกลับขึ้นไปเมื่อไหร่หลังจากที่ร่วงลงมา ถ้ามีคนทราบขนาดนั้นเนาะก็คงรวยมากๆไปแล้วนะครับรวยล้นฟ้าไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นครับในเทคนิคหุ้นเนี่ยไม่มีอะไรแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราสามารถวิเคราะห์หลักการความน่าจะเป็นได้ว่าช่วงไหนนะครับที่หุ้นมันร่วงลงมา แล้วมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้ เราก็เข้าไปเล่นช่วงนั้น เพื่อจับจังหวะช้อนหุ้นได้นั่นเอง และเทคนิคที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าง่ายขนาดไหนและมีความแม่นยำสูงขนาดไหนครับ โดยผมใช้ indicator มาใช้ในเทคนิคนี้แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ย้ำว่าแค่ตัวเดียวเท่านั้นเลย ก็คือตัว rsi ครับ ผมดูเป็นเส้น rsi แบบ สิบสี่ วัน เส้นเดียวเลย ตั้งค่าเป็นเส้น สิบสี่ วันนะครับ ก็จริงๆ indicator ในการวิเคราะห์หุ้นเนาะมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ แต่เทคนิคนี้ผมจะดู indicator อย่าง rsi หนึ่งเส้นนี่แหละ และเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้จบนะครับ ผมเชื่อว่าเอาไปใช้กันได้ทันทีเลย มือใหม่ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากเอาไปดูควบคู่กับ indicator อื่นๆ ประกอบเพิ่มเติมก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เรียนแล้วเข้าใจต้องประยุกต์ใช้ให้เป็นนะ อันนี้ผมพูดย้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พูดทุกคลิปด้วย เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ครับ เป็นเทคนิคที่เน้นนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเทคนิคนี้เทคนิคเดียวก็มีความแม่นยำสูงในการจับจังหวะหาจุดเข้าซื้อแล้วครับ อยากจะช้อนหุ้นตอนราคาต่ำด้วย rsi สิบสี่ วันเส้นเดียว ดูกันยังไงครับ เดี๋ยวลองไปฟังเทคนิคนี้กัน เทคนิคนี้ครับ เป็นเทคนิคที่มีชื่อว่า rsi Deep Volume Trigger ก็คือช้อนหุ้นราคาต่ำก่อนพุ่งด้วยตัว rsi นี่แหละ เงื่อนไขในการสังเกตก็ง่ายมากๆ และก็สั้นมากๆเลยครับ คือเทคนิคนี้เนาะบอกเลยว่าง่ายจริงๆครับ มือใหม่นี่ผมเชื่อว่ายังไงก็เอาไปใช้ได้อะแล้วก็มีความแม่นยำสูงมากๆด้วยนะ โดยเงื่อนไขข้อแรกในการสังเกตครับ ในช่วงแนวโน้มขาลง อยากจะช้อนหุ้นก็ต้องสังเกตช่วงขาลงถูกไหมหุ้นมันก็ต้องร่วงลงมาก่อนถูกไหมครับ ในช่วงแนวโน้มขาลงเนี่ยให้เราสังเกตช่วงที่ราคาหุ้นและ rsi เกิด bullish divergence จากค่าเฉลี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ ครับ มือใหม่บางคนที่เพิ่งเริ่มอ่านกราฟเนาะก็อาจจะสงสัยว่าอะไรคือ bullish divergence ไม่เข้าใจนะครับ อันนี้ก็อธิบายง่ายๆเนาะคือตอนที่ หุ้นมันร่วงลงมา ปกติเนี่ยมันก็ต้องทำจุดต่ำใหม่ไปเรื่อยๆผมบอกว่าเป็นหุ้นขาลงถูกไหมครับ จุดต่ำของราคาหุ้นก็ทำจุดต่ำใหม่ไปตลอดนะครับบอกว่าเป็นหุ้นขาลงปกติทั่วไปนี่แหละ แต่จุดต่ำของ indicator ที่เราดูครับ อย่างเช่นตัว rsi เนี่ย มันจะมีอยู่เส้นเดียวใช่ไหมที่เราใช้ มันดันชี้ขึ้นไปแทนครับ จุดต่ำมันยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลย จุดต่ำขัดแย้งกันในลักษณะนี้ หุ้นร่วงลงมาแต่จุดต่ำ rsi ยกสูงขึ้นนะครับ เราเรียกว่า bullish divergence ครับ เป็นสัญญาณที่มันบอกว่าไอ้หุ้นที่มันร่วงลงมาเนี่ยเริ่มอ่อนแอและมีโอกาสกลับตัวเป็นกระทิงหรือดีดตัวขึ้นไปได้นั่นเอง นี่คือ bullish divergence นะครับ ใครนึกภาพตามไม่ออกไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมีตัวอย่างกราฟให้ดูกันด้วยนะครับ และเราจะดูตัว bullish divergence เนี่ย จากตัว rsi ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ นะครับ ย้ำว่าต่ำกว่า ยี่สิบ คือปกติของ rsi เนาะ ต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยคือการเกิด oversold ถูกไหมครับ การขายหุ้นเยอะเกินไป เกิน เจ็ดสิบ ก็จะเกิด overbought คนซื้อหุ้นเยอะเกินไปนะครับ แต่เราดูต่ำกว่า ยี่สิบ ก็คือยิ่งกว่า oversold ลงมาอีกนะครับ อันนี้คือ เงื่อนไขข้อแรกในการเข้าช้อนหุ้นด้วย Deep Value Trigger ของ rsi นะครับ ส่วนเงื่อนไขข้อที่สองครับ เราเจออย่างนี้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นครับ ให้เราสังเกตช่วงที่ rsi มีการ breakout หมายความว่าไงครับ คือตอนที่เกิด bullish divergence เนาะหุ้นร่วงลงมา rsi ชี้ขึ้นถูกไหมครับ แล้ว rsi มีการ breakout ด้วยนะครับ ก็คือเริ่มทะลุทำจุดสูงใหม่ช่วงนั้น เราจะสังเกตช่วงนั้นแหละ ง่ายๆเลยการ breakout คือการทะลุแนวต้านทำจุดสูงใหม่ต่างๆนะครับ rsi เริ่มทำจุดสูงใหม่นะครับ เริ่มชี้ขึ้นทะลุจุดสูงเก่าของมัน ให้เรานำราคาสูงสุดต่ำสุดของแท่งเทียนตอนนั้นครับ ตีเป็นแนวรับแนวต้านออกมาได้เลย ง่ายๆแค่นี้เอง พอเราเจอแท่งเทียนเขียวสักแท่งหนึ่งนะครับ ที่ทะลุแนวต้านที่เราตีไว้ได้ แล้วก็ดูจุดนั้นครับ เป็นจุดเข้าซื้อได้เลย เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า มีแค่สองเงื่อนไขเท่านั้น ก็สามารถหาจุดเข้าซื้อได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นการช้อนหุ้นแบบมีความแม่นยำสูงด้วยนะ คือหาช่วงที่ rsi เกิด oversold แบบต่ำมากๆครับ แล้วก็มี bullish divergence ด้วยนะครับ แล้วก็กลับไป breakout ได้ เอาราคาสูงสุดต่ำสุดของแท่งเทียนตอนนั้นตีเป็นแนวรับแนวต้าน ราคาหุ้นทะลุแนวต้านขึ้นมาได้ก็ช้อนหุ้นได้เลย นี่คือ Deep Value Trigger ของ rsi แบบง่ายๆเลย แล้วก็มีความแม่นยำสูงจริงๆ ใครอยากเอาไปใช้ยังไงก็ประยุกต์ใช้ได้ตามรูปแบบหลากหลายรูปแบบมากนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยไปดู วิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าเทคนิคนี้ใช้งานจริงๆเนี่ยใช้กันยังไงครับ ง่ายจริงๆ แล้วก็แม่นยำสูงด้วยชอบมากครับ ยกตัวอย่างเป็นหุ้นเดลต้าครับ อันนี้เขียนชื่อหุ้นมาผิดนะครับ ต้องเป็น ดี อี แอล เนาะ ที เอ นะครับ น่าจะรีบพิมพ์ไปนิดนึง สำหรับหุ้นเดลต้าครับ ปัจจุบันครับ ถ้าทุกคนลองดูนะ ราคากราฟที่ผมเปิดขึ้นอยู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกราฟที่ให้เพื่อนๆได้ลองดูกัน ก็จะมีช่วงที่ร่วงลงมา แล้วก็ดีดตัววิ่งกลับขึ้นไปเนาะ แต่ถามว่าในปัจจุบันนะ ถ้าสมมตินะครับว่าตรงนี้คือช่วงปัจจุบันเนี่ย เรากล้าเข้าไปเล่นไหม อ่าสมมติว่าเราไม่เห็นอนาคตนะ ถามว่าช่วงนี้ใครกล้าเข้าไปเล่นบ้าง อันนี้ผมเอากราฟตัวอย่างมาไง ทุกคนก็คงเห็นกันอยู่แล้วว่ามันลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นกระช้อนตรงนี้สิพูดง่ายถูกไหมครับ ก็ใช่ครับ เอากราฟตัวอย่างมาให้ดู เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นภาพผลลัพธ์หลังจากนี้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ backtest อย่างหนึ่งในหุ้นเดลต้าให้เพื่อนๆได้ดูนี่แหละ แต่ในความเป็นจริงถามว่าไอ้ตอนที่หุ้นร่วงลงมาตรงเนี้ย ใครกล้าเล่นบ้าง ไม่เห็นอนาคตด้วย คือเข้าไปซื้อแล้วหุ้นอาจจะร่วงลงต่อก็ได้ถูกไหมครับ จะมั่นใจยังไงว่าหุ้นมันร่วงลงมาแล้วมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปได้ ถ้าเรารู้อย่างนั้นเราก็ช้อนหุ้นซื้อหุ้นได้ถูกไหมครับ เราไม่มีทางทราบครับ ไม่มีใครทราบอนาคตแน่นอน แต่เราสามารถวิเคราะห์ความน่าจะเป็นได้ เราก็สามารถเอาเทคนิคต่างๆนี่แหละมาช่วยดูครับ ซึ่งก็สามารถนำเทคนิคเมื่อกี้นี้มาใช้งานได้เลย สังเกตกันยังไงครับ เทคนิคเมื่อกี้นี้ ให้สังเกตตอนที่หุ้นร่วงลงมาถูกไหมครับ Deep Volume Trigger ของ rsi หุ้นร่วงลงมาปุ๊บนะครับ ก็คือราคาหุ้นทำจุดต่ำใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละบ่งบอกว่าเป็นหุ้นขาลงทั่วไป ปกติหุ้นขาลงมันก็ทำจุดต่ำใหม่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยจุดต่ำทำ new low ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าทุกคนไปดู rsi ด้านล่างครับ เป็นไงบ้าง จุดต่ำของ rsi ช่วงนั้นครับ ยกสูงขึ้นไปสวนทางกับตัวราคาหุ้น นะครับ จุดต่ำขัดแย้งกันในลักษณะนี้ครับ นี่คือการเรียกว่า bullish divergence และเป็น bullish divergence จาก rsi จากค่าเฉลี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ ด้วย ไอ้จุดเริ่มต้นของ bullish divergence ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เน้นว่าดูตรงจุดเริ่มต้นนะครับ ช่วงนี้ต้องต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ไปดูตัวเลขค่าเฉลี่ยด้านข้าง อันนี้คือต่ำกว่า ยี่สิบ แน่นอนนะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ แน่นอน เนี่ยเกิด bullish divergence จากค่าเฉลี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ ลักษณะนี้ครับ เข้าเงื่อนไขที่เราต้องการแล้ว แล้วเราทำยังไงต่อครับ ก็ง่ายๆเลย รอจนกว่า rsi เนี่ยจะสามารถกลับขึ้นไป breakout ได้ นะครับ กลับขึ้นไป กลับขึ้นไปทำจุดสูงใหม่ก็คือการ breakout ก็คือช่วงนี้ถูกไหมครับ นะครับ ช่วงนี้คือทะลุ ทำจุดสูงใหม่ได้ เพราะฉะนั้นครับ ตรงจุดนี้แหละครับ คือจุดที่เราจะดู ไปดูแท่งเทียนราคาด้านบนตอนนั้นได้เลยครับ มันจะตรงกับแท่งเทียนราคาประมาณแท่งเทียนเขียวแท่งนี้ครับ แล้วเราก็สามารถเอาราคาสูงสุดต่ำสุดของแท่งเทียนแท่งตอนเนี้ย ตีเป็นกรอบราคาแนวรับแนวต้านออกมาได้เลย ก็จะได้มาประมาณนี้ครับ แค่นี้เอง พอได้กรอบราคามาแล้วก็จบแล้วครับ รอจนกว่าจะมีแท่งเทียนเขียวสักแท่งหนึ่งนะครับ สามารถทะลุแนวต้านที่เราตีไว้ได้ อย่างเช่นแท่งเทียนเขียวแท่งนี้ ทะลุขึ้นมา เราก็ดูเป็นจุด buy point หรือจุดเข้าซื้อหุ้นได้เลย ก็สามารถเข้าไปช้อนหุ้นได้นะครับ แบบมั่นใจว่าหุ้นตัวนี้ที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันมีโอกาสดีดตัวกลับตัวขึ้นไปได้ เราก็เข้าไปซื้อไว้ก่อน ก่อนหุ้นจะวิ่ง และในทางกลับกันครับ ถ้าซื้อแล้วหุ้นไม่วิ่งทำยังไงล่ะ ก็อย่างที่บอกทุกคนนะครับว่ามันไม่มีเทคนิคไหนในโลกนี้ที่มันแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อแล้วอาจจะผิดทางก็ได้ถูกไหมครับ ถ้าซื้อแล้วผิดทางครับไอ้กรอบราคาที่เราตีขึ้นมาเนี่ย ราคาหุ้นร่วงลงไปแล้วก็หลุดกรอบราคาที่เราตีไว้เนาะ แล้วก็คัดหุ้นตัวนั้นทิ้งได้เลย ไม่ต้องถือต่อละ ไปหาตัวใหม่เล่นแทน แต่ถ้าซื้อไปแล้วหุ้นไม่ร่วงกลับลงมาก็นั่นแหละครับ เราได้หุ้นราคาต่ำมาเล่น มีโอกาสสร้างกำไรได้นั่นเอง ก็ง่ายๆ ลักษณะนี้แล้วก็มีความแม่นยำสูงด้วย มีจุดคัดให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อไว้ด้วยนะครับ ดูไม่ยากเลยครับ เชื่อว่ามือใหม่ก็สามารถใช้ได้แน่นอน ย้ำอีกรอบ หุ้นร่วงลงมาทำจุดต่ำใหม่ แต่จุดต่ำของ rsi ช่วงนั้นไม่ทำจุดต่ำใหม่ตามครับ ยกสูงขึ้นสวนทางกัน แล้วก็เริ่มต้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ด้วย แค่นี้เอง รอจนกว่า rsi กลับขึ้นไป breakout ทะลุทำจุดสูงใหม่ ก็เอาแท่งเทียนช่วงนั้นครับ ตีกรอบราคาได้รับแนวต้านขึ้นมา เอาราคาสูงสุดต่ำสุดของมันตีกรอบขึ้นมาได้เลยครับ เจอแท่งเทียนเขียวทะลุแนวต้านที่เราตีไว้ครับ ดูเป็นจุดเข้าซื้อแค่นี้เองจบแล้วครับ ดูเหมือนยาว ดูเหมือนดูยาก แต่ง่ายมากๆนะครับ มือใหม่ก็สามารถทำความเข้าใจได้ มือเก่าก็ใช้ดีนะครับ เพราะเรียนแล้วเข้าใจคือเราต้องประยุกต์ใช้ให้เป็น ใครอยากไปดูควบคู่กับเทคนิคอื่นๆ ดูควบคู่กับ indicator ตัวอื่นเสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความแม่นยำความมั่นใจของเราเนี่ย ก็สามารถทำได้ ดูพื้นฐานหุ้นดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันตามความเหมาะสมได้เลย ผมก็ยกตัวอย่างเนาะ ปกติ indicator ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ในคลิปวิเคราะห์หุ้นของช่องเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ที่เอาไว้ติดตามรายใหญ่ ตัวแท่งแดงเนี่ยคือรายใหญ่เนาะ แท่งเหลืองคือรายย่อย day trade ต่างๆ แท่งเขียวคือคนติดหุ้นติดดอยนะครับ และตัวเส้นม่วงคือเส้นค่าเฉลี่ยของรายใหญ่ เอาไว้ดูว่ารายใหญ่สูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ปกติผมก็จะชอบเอาตัวนี้มาช่วยดูในการวิเคราะห์หุ้น ซึ่งเมื่อกี้นี้เนาะ ถ้าเราเอามาดูควบคู่กันนะครับ นี้เอามาให้ดูนะ ในเรื่องของการประยุกต์ใช้เป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเมื่อกี้จุดที่เราซื้อคือจุดนี้ถูกไหม จุดที่เข้าเงื่อนไขก็คือจุดนี้ จุด buy point ถ้าเราไปดูตัวรายใหญ่ช่วงนั้นเป็นไงบ้างนะครับ ลองดูเสริมได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความแม่นยำ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับแท่งแดงก็คือเริ่มยาวขึ้นจากช่วงก่อนหน้าชัดเจนมากรายใหญ่เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีรายใหญ่เลยครับ เริ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้ก็คือสูงเพิ่มขึ้นแบบชัดเจนละ แล้วก็ถ้าดูตัวแท่งเหลืองรายย่อยเนาะลบเส้นออกนิดนึงนะครับถ้าดูแท่งเหลืองรายย่อยตรงนี้ครับรายย่อยก็เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าด้วยรายใหญ่ก็เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็สูงกว่าเส้นม่วงค่าเฉลี่ยชัดเจนด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจุดซื้อที่เราเข้าไปเล่นเมื่อกี้ที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยเราก็ยิ่งมั่นใจในเรื่องของการเข้าซื้อมากกว่าเดิม ก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ลักษณะนี้ได้ เริ่มเห็นรายใหญ่เข้าเก็บ เริ่มมั่นใจว่ามีโอกาสลากขึ้นก็ซื้อแบบมั่นใจได้ถูกไหมครับ นี่คือการนำไปประยุกต์ใช้ครับ เพิ่มก็สามารถนำไปใช้ตามที่เราต้องการได้เลย ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ